รงค์ป้องกันโรคเอดส์นะคะ ซึ่งวัน คำขวัญวันเอดส์โลกปีนี้นะคะ Walk Together นะคะเอดส์อยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรานะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์นะคะ เรามารณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะ
เออ อ่ะ
โรคเอดส์ป้องกันได้นะคะ ให้ทุกท่านอยู่ร่วมกันได้นะคะ ไม่ใช่โรคติดต่อที่น่ากลัวหรือร้ายแรงอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอดส์ Walking Together นะคะ เราอยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรานะคะ
ถึงข้างหลังอีกแล้วเอา เอาพี่แจกหน่อยแจกหน่อยแจกหน่อย แจกหน่อยเอา พี่แจกหน่อยแจกหน่อยแจกรถเลย หมกก็อ่ะ อ่ะ รับหน่อยรับหน่อยเนาะพี่ผมแจกนู่นเดี๋ยวผมบอกให้อีกดิเออมา อ่ะคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยอ่ะไม่แจกนะ อ่ะนี่เอาไหนล่ะ
รับได้ฟรีนะคะถุงยางอนามัยนะคะ วันนี้เราจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์นะคะ
วันนี้นะคะเดินรณรงค์
เนื่องในวันเอดส์โลกวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีนะคะ
ยุติเอนะคะ
เรามารณรงค์ให้กับทุกคนนะคะ
เออยู่ร่วมกันได้
ซึ่งคำขวัญวันเอดส์โลกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ Walk Together เอดส์อยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรานะคะ ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะ จัดกิจกรรมรณรงค์นะคะ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกท่านมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคเอดส์นะคะ แจกฟรีนะคะถุงยางอนามัยแจกฟรีนะคะ โรคเอดส์หรือโรคติดเชื้อทางเพศ โรคเอดส์ เอช ไอ วี นะคะ ติดต่อได้สามช่องทางด้วยกันนะคะหนึ่งทางเลือดนะคะ เช่นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันสองทางเพศสัมพันธ์โดยการไม่สวมถุงยางอนามัยนะคะสามทางแม่สู่ลูกระหว่างการคลอดรวมถึงน้ำนมแม่ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะมีการป้องกันได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยการสวมถุงยางอนามัยนะคะ และการ ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะคะ ปัจจุบันโรคเอดส์ยังไม่มีการรักษาให้หาย
แจกกันเยอะเลยแจกกันเยอะเลย แจกกันเยอะเลย เอามาเอาเลยครับมาเอาเลยมาเอาเลย
ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะ
เอามาเอาเลยมาเอาเลย
วันนี้เรามารณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องในวันเอดส์โลกนะคะซึ่ง ถ้าผู้ใดสนใจที่จะรับการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี นะคะสามารถมาติดต่อรับได้ที่ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทางศูนย์มีบริการให้ตรวจฟรีได้ปีละสองครั้งนะคะ ซึ่งการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี สามารถทราบผลได้ในวันเดียวนะคะเข้ามาเอานะคะ เข้ามาเอาได้นะคะ ผู้ใดสนใจถุงยางอนามัยนะคะรับแจกฟรีได้ที่หน่วย รณรงค์นะคะ ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะวันนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะเนื่องในวันเอดส์โลกนะคะ
แจกไปให้หมดเดี๋ยวไม่หมดเออ
คำขวัญประจำปีนี้นะคะ Walk Together เอดส์อยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรานะคะ ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะวันนี้เรามารณรงค์นะคะเนื่องในวันเอดส์โลกนะคะ
แจกลูกแจกหลานได้นะคะแจกลูกแจกหลานได้
เอาเลยเอาเลย เอาพี่ช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อย
วันนี้นะคะทางศูนย์สี่สิบแปดนาควัชระอุทิศนะคะเรามารณรงค์นะคะ
อ่าแจกลูกแจกหลานได้ไปเถอะพี่
เนื่องในวันเอดส์โลกนะวันนี้นะคะรับถุงยางอนามัยได้ฟรีนะคะ
พอไหมพอไหม
อ่ะ
ใช้ถุงยางอนามัยป้องกันโรคเอดส์ได้นะคะ
เอาพี่พี่แจกหน่อยแจกหน่อย
โรคเอดส์หรือโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะสามารถติดต่อได้
เร็วเร็วเอา
อ่า
เอา
สาม
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เอาไปเยอะๆเลยเอาไปเยอะๆเลย
หมดยัง
อ่ะรับหน่อยครับรับหน่อยรับหน่อย
ไซส์กลางไซส์กลาง มาดึง
แปดนาควัชระอุทิศนะคะวันนี้เรามารณรงค์นะคะ
เดี๋ยวมันเหลือกลับศูนย์เต็มเลย
เดี๋ยวผมจะต่อเสื้อให้เขาแล้วอ่ะพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Walk Together นะคะเอดส์อยู่ร่วมกันได้ไม่ตีตรานะคะรับถุงยางอนามัยได้ฟรีนะคะถุงยางอนามัยป้องกันโรคเอดส์และโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ศูนย์สี่สิบแปด นาควัชระอุทิศนะคะ และทีมอสส ศูนย์สี่สิบแปดนะคะ วันนี้เรามาจัดกิจ